แล้วตอนนี้ยังอยู่หนามหลวงอยู่ปะจ๊ะ
เขาไล่หนูมาละเขาหาว่าหนูไปยืนพิงต้นขนุนตายไปหกต้น
เหรอ นี่มึงพิงสิบสองต้นแล้วนะอีนี่
นั่นแหละ
ตอนนี้อยู่ไหนจ๊ะ
มาเป็นหมอนวด
มาเป็นหมอนวด
ค่ะ
เงินดีไหมจ๊ะ
เงินดีแต่เจอแขกแก่ๆโคตรงี่เง่าเลย
งี่เง่ายังไง
เมื่อคืนแขกอายุเจ็ดสิบและอาบน้ำกับหนู
ทำไมจ๊ะ
แม่งบังคับให้จูบปากไม่จูบก็ไม่ให้ตังค์
ทำไมไม่จูบ
ใครจะจูบลงถอดฟันปลอมมีแต่ปากกาเฉดทั้งนั้นเลย
โอ้ยนั่นแหละ
สงสัยแดกแป๊ะซะดาราเพิ่งเลิกมั้ง
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
อ๋อเหรอ
ไม่ชอบแขกแก่ๆ
ค่ะ
ชอบหนุ่มๆหล่อๆ
ถูกสโมก
ถูกสเปคสมมติหล่ออย่างพี่คนเนี้ย
เหี้ยไม่เห็นหล่อตรงไหนเลย
นี่อย่างนี้ยังไม่หล่ออีกเหรอ
ตัวเอง
ทำไมจ๊ะ นี่ก็หล่อ เพื่อนเขาก็หล่อ ป๋านี่แก่
คนแก่ไม่เอาหรอก
ทำไมอะ
อืดอาดยืดยาดเฉื่อยชาเหี่ยวเป็นมะเขือเผาเชีย กว่าจะปลุกขึ้นสองสามชั่วโมงหนูเงียบปวดกรามไปหมด
หนูร้องเพลงปลุกเขาเหรอ
ร้องเพลงไอ้สัตว์มึงคิดว่ากูทำอะไรล่ะไอ้ตัวเหี้ยเล่นตลกคอยจะให้หยาบกูรู้นะมึงจะพูดว่าดูดกระเจียว
ทำอะไร